เพลงแห่เคยดังมาแก้วแก้วมาแม่เขาแก้วไปเปิดประตู
แม่เจ้ยขึ้นมาแล้วจ้า อ้ายเลิศค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาสมกันแท่นอละสู ต้องเสียงเบาดังมาใส่หูบ่อยากสิฟังแต่มันได้ยิน
สะอ่อนจะนมนาง
ไปยืนอยู่แคมคองเลี้ยวมองไปฟ้าฝั่งหัวใจน้องยังเหมือนมัวคิดถึงดอกบัวเมื่อยามบ้านเบ่ง น้องอยากไปหา แก้วตาด้วยตัวน้องเอง คิดถึงเมื่อคืนเดือนเพ็ญใจหอนเฮงคิดถึงจริงแท้
โอ้ยนม
ทางเรือหมายตัวอายกับไม้เอาคงสุขแสนแน่นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนานำมาให้เฮาเห็นงามตำเท่าบทเจ้าบ่เปิดบ่เบิก ลำพันละมาออกมาอ่อนลำพันละมาออกมาอ่อน มาวราก็ตั้งใจไม่ปรากฏตั้งใจเทียถึงแต่เจ้า
ฮะ
ไปเท่าพี่บ่สวดระยำฝ่ามนลาตะวันยังแดงคืนห่อนแห้งมันเด่งดึงเด่งดึงอะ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 เด่งดึง
เอ้ย
นัดกันอยู่ข้างตะไลเด้อนัดกันอยู่ข้างตะไลเด้อเลยมาเจออยู่ข้างเด่งดึงอะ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 เด่งดึงตกตะลึงไอ้มีคู่เลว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 มาเป็นเปลวอยู่ไม้ไอ้ลมตนผู้ดังตามแต่ลมตนผู้ดังตามคำพูดขามบ้านเน่าเน่านางเสียงเอือกข้างพัดตามลมเยิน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 พ่อเยิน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 พ่อเยิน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 พ่อเยิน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 เในบ่นอนั่นมาโลไอ้ว่าสิงัดน้องมาเดียวแล้วไปหยังบ่งัดงัดตั้งงัดโอตั้งงัดตั้งงัดงัดตั้งงัดโอตั้งงัดตั้งงัดน้องมาเดียวเป็นหยังบ่งัด
เกินไปแล้วเจนวด
มันแสนเจ็บใจ เกิด นอ นานวลนา นานวลนานอนมาหลับละง่วงคุณห่วงพี่นอนมาหลับละกินคุณกินพี่นะเมื่อจบ อ้าว อันหางเครื่องผิดกันตี เดี๋ยวก็แลนขึ้นเดี๋ยวก็แลนลงอยู่
โอ้ย
โอ้ยบทสามัคคีกันพอดีเนาะสู ขนาดก็ว่าโจกแล้วยังหงวกหุ่นหงวกปีอยู่ โอ้ยขอบคุณขอบคุณขอบหมกขอบใจรางวัลนำใจนาเวทีที่ยังบอก ละลืมกันเนาะแม่เนาะ บริโทรหา
แม่เจ้ยคนงามขึ้นแล้วจ้า
แต่ละคนมาแบบจูจ๋าหาแลน อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บยาสุใดความไข่ยาสุมี
อ้า วบ่าหม
ขอบคุณขอบคุณช่อง
ี
YouTube ของบ่าวหมี แล้วก็นัตตาลีบริมาเนาะมันนี้เนาะ โอ้ยสายันก็มาเนาะ มันเป็นสายันสัญญาได้นี่สายันอยู่ต้นกระโดน โอ้ยก็จะเฝ้าเพื่อนหายานเพื่อนอายตัวดอกเนี้ยยานบักหูอายบักแตงเรียนต่ำบักอือหน่อยก็ยังวะ
โอ้ยนมนมนมโอ้ยนม
นุ่มแม่แม่บอกแม่พ่นปวดได้เนี่ย ขอบบุญขอบคุณบ่าวมีบ่าวบอยเด้ออยู่ดีไม่แห้ง โอ้ยอีแม่เอาเงินมาให้อยู่ดีไม่แห้งนะแม่เด้อ ฮะ โอ้แม่เอ้ยจื้อได้ตั้งแต่นาเท่านั้นละขั้นให้แบ่งร้อยเนี่ยก็สิจื้อซื้อแม่เอ้ย เห็นบ่แม่แหล่แล้วเอามาให้ข่อยใบลอยข่อยก็จื้อซื้อแล้ว ขอบบุญขอบคุณเอ้ย บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลดอกกับผัวเก่า
โอ้ยนมเนี่ยแม่เอ้ย อย่าอะไร
แม่ไปบ้านศรีวิไลมาอยู่บ่ขอเสียงแน่ผมโพ่ผมให้ลูกให้หลานเด้อแม่เด้อ จักหน่อยเอามาอีกเด้อแม่เด้อ ผู้ใดเอาเงินมาให้แม่เจอมันนี่ก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีแต่ความหังความมี ผู้ใดว่าท่านให้ก็นั่งทุกข์อยู่หันละก่อน
เลิศค่ะ
อันนักข่าวละย่านทุกข์ อยู่ดีไม่แห้งไม่ด่าเด้อ เจ้าบ่ย่านทุกข์แต่คือย่างกาย โอ้ยน้อง นักทั้งกดนักทั้งนม ว่าจะได้ซ้ำนี่ทั้งเอิบนี่กะเอาต่อตอดเอาหกตัว ก้นนี่กะเพิงห้างหนึ่ง มันเป็นเพิง40 บาทได้ อันนี้เพิงหนึ่งห้าง โคตรเว้ย จะเป็นตั้งใจเบื้องข่อยคักเนาะ ก็คือยานข่อยจากอายพอดี ปลุกลูกปลุกหลานเด้อนางเอกออกมาแล้ววันนี้ พี่น้องบ้านโพ้นอยู่ทางไทยบ้านโพ้น ฮะอยู่ใส่ นี่บอกบ้านโพ้น ที่โอ้ยเขาก็ลืมเจ้า ปฏิว่าผัวข่อยบ่แม่นดอก ฟังล่ำก่อนมาเนี่ยขออนุญาตบาทค่ำเด้อพี่น้องเด้อให้ว่างรางวัลนำใจไปก่อน อันจะปิวไปใส่เด้อหลาเด้อมืออื่นอัน เอื้อยสิพาเข้าตลาด เสียงดีบ่เนาะบ่ดีเนาะบ่ท่านกินขี้พ่อกองอยู่ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อ นี่ละผัวเก่า ผัวขำผัวคูนผัวมุ่นผัวมั่งตัวเนี้ย บ่เคยปาลาไล่ แต่ว่าผัวเก่าข่อยก็มาอีกได้ผู้หนึ่งน่ะนะ ผัวข่อยบ้านน้ำโมงแล้วก็มาเบิ่งข่อยอยู่แบบนี้ พ่อบ้านบุญปั่น
เลิศค่ะ
อาขึ้นกับเพื่อนละละ เอา กระเทยยังไม่ดีอยู่ไกลแท้ ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้ออายุมันควรยืน โอ้ยข่อยผู้ยืนหน่อยเจ้าว่าข่อยเป็นไผ หา บอกข่อยแน่ หา บอกข่อยแน่ ข่อยนี่เป็นลาวหรือเจ๊ก หรือเวียดนามหรือพม่าโตข่อยบ่ฮู้คือน้องเจ้าของ ขนาดตัวเองข่อยยังบ่ฮู้เจ้าของอยู่ได้แม่ แต่แจ้งตัวแล้วข่อยยังบ่หาแย่งเวียนอยู่ พยายามมันอ่ำเจ้าของ โอ้ยนี่นะเจ้าพระบ้าข่าวเจยโตตายเป็นสตรีผู้งามหลายกลัวคนทางคาย พูดซ้ายหมายตาไว้เจ้านักไปเลี้ยงไก่วะพี่ เสียใจด้วยนะคะ
ก็เบิ่งใกล้ๆแล้ว
ย่านไก่ตายเสีย โอ้ยมาข่อยจะได้ข่อยผู้งามกระดอดารากินนั่นกระบอกปาน ตั้งก่อนกี้ข่อยเคยไปเล่นนักวงไงวงดังย้อนมือกองมันโอหังพันไล่เซิงอยู่หลังหัน
มือกลองเนอะมือกลองคนหล่อเลยค่ะ
ข่อยก็เลยหนีย่านได้มาลำนักวงมา พี่น้องเอ้ยมือคีย์บอร์ดจังไรได้ไปขอเฮ็ดข่อยอยู่หลังห้านกระท้อกัน ย้อนความสวยความงามของข่อย ตั้งก่อนกี้ข่อยเคยไปเป็นกะลีมาวีทางลำโม มื่อนี้อดบ่อยู่มาเห็นผู้บ้าบ้านนี้อยากเป็นกะลีเทือทอง โอ้ยมองทางหลังข้างหน้าหาว่านางบ่สวยคนใส่ถ้วยจะมาจากผัดว่านางเป็นวอ
น่าเป็นว่าค่ะ
ข่อยสิบอกให้ตาแจ้งข่อยนี่งามกว่าโม มากะมารถตู้ บ่ได้เคียง ฮอดรถแมว นี่น้อง กราบเพื่อนกราบซ่านกราบกกกีกกตาลกราบใบม่านทองกรุง กราบเจ้าที่เจ้าทางกราบเจ้าทินเจ้าทาน นมัสการท่านอาจารย์ที่อยู่ในวัด กราบญาติพี่น้องป้องปลายไปอยู่บ้านไกลและบ้านไกลผู้มีเกิดประห้องนางเป็นของเจ้าของเอง และขน้อยเองก็สาวเจย นามสกุลก็โซตาย เอามันกะคักเด้อเฮ้ย คอยจะเป็นกำลังใจให้เจ้า เอามาเบิดขึ้นสอดแจ้งรถเฮ้ย บ่มีผู้ใดห้ามเจ้าดอก โอ้ยเห็นว่าจังซี่นี่บ่แม่นคนธรรมดาได บ่แม่นครูแล้วบ่แม่นตำรวจ คนเมาคักๆนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยคนละทุกข์ยากให้กราบกลางกินมันหมกนั่น
ใจเป็นเบิด
ไปเห็นเจ้าเขาลืมก็บอกเลยเฮ้ย คนนี้ทุกข์ยากให้ปากกำกินมันหมก ขั้นบอกกินหมกมันปากบ่วืดปานนี้ พ่อกะเท้าเถ่า แม่กะเท้าเถ่า เทิงเถ่าเทิงเกเทิงเกละเทิงเถ่า ย้อนความทุกข์ความยากพริกอยู่บ้านเหนือเกลืออยู่บ้านใต้หัวสิงไข่ผัดอยู่เฮือนเพื่อนพี่น้องเอ้ยคันว่าขอได้แล้วเกลือสิจำกะบ่มี ก็เลยพาน้องไปบวช น้องหันบวชเป็น ญาคู่ แต่ข่อยหันบวชเป็นเมสซี่ ก็เลยสีกับตัวสีมาได้3 มื้อก็เลยเหตุพระข้องถ้ำ แล้วได้ยินมันจมว่าจะไปหาผู้สาวแต่ว่ามีผู้สาวอีกเฮือนหนึ่งนะฮะอยู่ใกล้ๆวัดนะฮะมันคืออีสำลี อีหานั่นโพดโพดมันลงมาวัดนะมันยางลงมาแต่เฮือนมันตัวแตกอยู่วัดผู้นาอีสำลีนั่นนะ แล้วลงไปจะหันกับตู้เข่าตู้เข่าตู้เข่าจะว่าตู้เขาไปเฮไม่อีหยังบูคนละบ่ถือ กับนิสัยใจคอของมันเลยอีสำลี แต่ว่า บัดอีดวงใจหน้าตามันก็งามงามนิสัยมันก็ดีดี แต่ว่าบักสมพรว่าสิไปหาอันอีสำลีแต่ว่าขอสิบ่พามันไปเฮือนอีสำลีขอสิพามันไปเฮือนอันอีดวงใจเราจังสิเมื่อเฮือนเจ้าของ มันนี่สิฝ่าไปสักคนเดียวสวยๆมามันจะเดือด ไปละ ยาวโจโจกันเอาเด้อเฮ้ยเขา
เต้ยเต้ย
ลมพัดตึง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 กำพูกระดึงเขตเมืองเลยยังจำคำที่ไปเอ่ยว่าบอกเคยจะคิดลืมแฟน ยกมือขึ้นบายบายตอนที่ยายที่กับขอนแก่นยังคิดถึงหน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นภาวะ ภวังลมพัดตอง ใบตองมันงงใบตัง ยังคิดถึงคำมัน ได้งานจะย้อนคืนหลัง ดึกเดินยังตื่นภาวะ หัวใจเววาแทบเป็นมา คลังหน้ากายยังพอปะตังหนาวเข้ามา มันฟังหัวใจ เพิ่งใหญ่เพิ่งยาวเพิ่งขาวเพิ่งรอแล้วโอ้ยจังเนียนเนาะก็จังมันรอถือใจ น้องบ่ได้เที่ยวแล้วเอาไปผู้ชายใด คนกะไร กับเด็กน้องเลยเพิ่งใหญ่เพิ่งยาวเพิ่งขาวเพิ่งเทก็แถมดีเพิ่งเทก็จังแม่นที่อายเอ้ยจะได้เหตุแนวละติดพันจังเลยกันขึ้นมาผีควรปืนยังเปิดควรอายแห่งโอ้ ลึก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  อย่าคืนเลยวันนี้อายเลยก็ปีว่าเสียชาติเกิด เกิดมาเป็นพาเนพบพาเนจร เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงินจะหากินละหาเก็บเป็นส่วนเกินจะนำเงินสะส หลับตาดวงตา อับแกงนางฟ้า อาชายาผู้บ่าวเอิญ ทางคันของเพิ่นเพิ่นเอิ้นให้เอิ้นว่านางฟ้า เมาเหล้าก็เราเงียบงำเป็นผู้ชายก็เรางำงำนางฟ้าธรรมดาคือที่แท้ที่แท้คือเขาว่าเราเมื่อ คือไฟแสงสีมาเปลี่ยนผีให้เป็นคน ไปไป ไปลงนรกแล้วเธอจะรักกันจะโลโคโท ไปไป ไปลงนรกแล้วเธอที่รักกันจะฟังโทษโท ไปไป ไปเถิดลาตั้งใจเพิ่นตาหาเอานายแม่ฟังเต่าแก่เพิ่นเบาตัวเจ้าอย่าลืมของให้แม่น้องหน้าแย่เขาของเพลงกับเศรษฐีเงินขัง อย่าห่วงหลา ก็เด้อนอ งัดตังงัดบ่ตังงัดตังงัดงัดตังงัดบ่ตังงัดตังงัดงัดตังงัดบ่ตังงัดตังงัดวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งเก็บมาแล้วก็ซื้อเบียร์ครึ่งหนึ่งหมอลำครึ่งหนึ่งพ่อบ้านครึ่งหนึ่งแล้วเขาวัด500ฮอดวัดแล้วไปฟังเทศน์ฟังธรรมก่อน